สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับเจ๊แดงมานี่ที่คลิปหวยเซียนบางแสนค่ะเซียนบางแสน เบิ่งเป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดของวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนาะค่ะ ผิดถูกประกันใด เซียนแต่ละคนเซียนแต่ละเซียนก็อยากให้ท่านผู้ชมถูกก็อยากให้เลขเข้าเจ้าถูกเบิดทุกคน ขอบคุณเซียนบางแสน ขอบคุณเซียนทุกเซียนเนาะค่ะเซียน ชัยยาเซียน หนองคาย แล้วก็อาจารย์ต้อยหลายๆเซียน <coughs> แม่ แม่กัลยา ทุกๆคนค่ะ ขอโทษที่บ่ได้เอ่ยนามเนาะค่ะที่ให้ลงช่องเจ๊แดง ก็ขอขอบคุณมากๆนะคะ เจ๊แดงก็บ่ได้ไปหาเอาทั้งใด ก็เอามาจาก เซียนแต่ละอาจารย์ เซียนหวย อาจารย์หวยแต่ละคนนี่แหละได้คิดค้นทำสูตรขึ้นมาเนาะ ก็เฮาเอามาเป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อ เซียนแต่ละเซียนไม่มีใครจะ ให้ถูกตลอดไปและให้ผิดตลอดไปงวดถูกงวดผิดเนาะค่ะผู้ใดผิดหน่อยผู้ใดผิดหลายนะคะผู้เซียนนักคำนักคำนวณทุกคนเนาะค่ะคำนวณทุกคนก็ถูกสูตรที่เขา ก็ถูกที่เขาหมุนอยู่กรุงเทพเนาะค่ะ บางงวดก็ถูกน้ำกัน ถูกเบิดทุกเซียนเวลาถูกนะนะบ่ว่าช่องใดเวลาอาจารย์หวยคำนวณใดถูกแทบหมดทุกคน แต่ว่าบางครั้งนี่ก็พลิกล็อกเซียนไหนก็ไม่ถูกเลยนะคะเนาะมันก็จะเป็นจังซั่นนะคะ เอาความแน่นอนบ่ได้ เฮาเป็นนักคำนวณหวยอยู่นี่ แต่ว่าเขาหมุนอยู่กองสลากเราเป็นผู้ คำนวณแล้วก็เก็งตัวเลขเนาะค่ะเนาะ เขามาแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เจ๊แดงเนี่ย นะคะ คิดค้น ท่านเป็นผู้คิดค้นเจ๊แดงเป็นคนนำเสนอ นำเสนอออกสู่สายตาท่านผู้ชมผิดถูกก็อย่าว่ากันให้กำลังใจซึ่งกันและกัน ให้กำลังใจคนที่ถ่ายทำทอถ่ายทอดออกมาเขาก็มีกำลังใจนะคะเนาะ สิเอาเต้าตัวเลขอะเขียนเอาเนาะฮะ หนึ่งถึงสิบ แล้วก็ร้อยตัวร้อยตัว แต่เซียนเขาก็คัดตัวเด่นตัวเก่งตัวที่จะออกมาให้เราภายในเก้าตัวนี้สิบตัวนี้สิมาตัวใดศูนย์ถึงเก้าผู้ใดคำนวณออกมาตัวเดียวถูก อ่าบนถูก ตัวเดียววิ่งตัวเดียวล่างวิ่งตัวเดียวเนี่ย ก็มีหลายครั้งแล้วก็ผิดไปหลายครั้งค่ะเนาะไม่มีใครที่จะถูกตลอดไป ไม่มีใครที่จะผิดตลอดไปเหมือนเจ๊แดงล่ะค่ะเหมือนเจ๊แดงเว้านะคะ เซียนบางแสน เซียนบางแสนกะ ให้โอกาสค่ะ เพิ่นกะ งวดถูกงวดบ่ถูก แต่ที่แน่ๆก็เชื่อน่าจะเชื่อถือได้อยู่ งวดวันที่ สิบหก กันยา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ให้กำลังใจซึ่งกันและกันผิดกะอย่าว่ากันค่ะ ถ้าผิดตลอดเลยนะเจ๊แดงก็บ่ได้เอามาลงยากนะคะ เนาะ ถ้าผิดตลอดเลยเจ๊แดงก็ไม่เอามาลง แล้วก็ คนตระกูลแสนสุขก็อยู่กันยาวนาน งวดมันเข่าซีหางวดก็เอามาลง เนาะ งวดเอามาลง เข่างวดเดียวไปเลยเนาะค่ะเนาะถ้าเข้าแล้วเข้าสามสี่งวดติดต่อกันเนาะค่ะเนาะ ไม่ว่าเซียนไหนๆถ้าเข้านะ ถ้าหลังจากนั้นไปก็อาจจะไม่เข้าเนาะมันก็จะมีว่างมีเว้นอยู่ค่ะเนาะท่านผู้ชม สนใจสั่งซื้อครีมมาได้ค่ะ พันสามร้อยบาทถ้วน ตอนนี้บ่มีแนวแถม โอกาสต่อไปน่าจะมีอะไรแถมในวันสำคัญสำคัญเนาะค่ะ หรือจะลดในช่วงที่สำคัญ สิบสอง ออยพัดบำรุงสายตาแก้ตาฝ้าฟางค่ะ ตาฝ้าฟางกินแล้วน้ำน้ำตาไหล ตาฝ้าฟางตอนเช้าเนาะค่ะ น้ำตาไหล ก็หายได้ค่ะ ทุเลาเบาบางได้หายกันหลายคนนะคะ คนที่ถือก็หายส่วนมากถูกนะคะ ได้ขายดี อันดับหนึ่งข้องข้องแซมอยู่ตลอดค่ะ สั่งมาเท่าไหร่ก็เท่าไหร่ก็หมดหมดค่ะ สั่งสั่งวันละสองกล่องสามกล่องนะคะ สั่งแล้วสั่งอีกนี่เพิ่นสั่งแล้วเพิ่นกินเบิดแล้วเพิ่นก็สั่งอีก มันดีต่อร่างกายในทุกส่วนเลยค่ะมึนชาเท้าชาอีหยังนี่ ก็จะหายคอเส้นคอเอ็น รู้สึกปวดเมื่อปวดลอยนี่ ก็หายค่ะกระปรี้กระเปร่าขึ้นเนาะเพิ่นเว้ามาเนาะค่ะเนาะเพิ่นเว้ามาก็เว้าสู่ฟังเนาะดีสดชื่นขึ้น เนาะเพิ่นสดชื่นขึ้นแข็งแรงขึ้น แล้วสายตาดีด้วยค่ะ สายตาดีด้วยเนาะ ตอนนี้เจ๊แดงมีกำไลรุ่นล้านล้านมาให้ท่านผู้ชมมึงเนาะ รุ่นล้านล้านรวยล้านล้านค่ะ รวยล้านล้านนะคะ ทักมาได้กับแอดมินเฮาค่ะ เอามาจากปูศิลาพหัสเป็นคนเอามากับแม่น้องคำแพงค่ะ เพิ่นไปเมื่อสามวันก่อนนะคะ นี่ค่ะ กำไลรูปลักษณ์นี้ อันนั้น อันนึงอยู่ใส่เนาะเจ๊แดงเอาโฆษณาหมู่บ้านมีค่ะ ตัวนั้น ที่ใส่กล่องนะเอาไปใส่เนาะบัดนี้เนาะ หาบ่เห็นที่ใส่กล่องน่ะราคาแพงเด้ค่ะ ยังไง โอ้ยร้านเอาไป ร้านอยากได้ นี่ค่ะ ร้านเขาอยากจะได้น่ะ นี่ค่ะ เขาก็เลยเอาไปเสี่ยงเจ๊แดงนี่ค่ะ รุ่นนี้พันสองร้อยบาทค่ะ รุ่นนี้พันสองร้อยบาทนะคะ นี่ค่ะ ค่ะ รุ่นนี้พันสองร้อยบาท รุ่นนี้หกเก้าเก้าค่ะ รุ่นนี้หกเก้าเก้าเนาะ ค่ะ ของแท้เลยเอามาจากปูวัดปูเลยค่ะ เอามาจากที่เพิ่นขายเลยค่ะ เนาะ เอามาจากที่เพิ่นให้บูชาเลยค่ะ นี่ เลขสี่ทิศ มีตัวไหน ตัวเด่นเนาะค่ะเนาะ เอาจับคู่ให้เลย เอ้า สี่แปดคือของเซียนใจย่าแท้ ท่านจะว่ามันตะบออกได้เด้อ ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า เจ็ดแปด หนึ่งสี่ หนึ่งห้า เด่นค่ะ เด่น แปด รองศูนย์ค่ะ เอ้า เด่นแปดรองหนึ่ง รองหนึ่ง ค่ะ ตัวที่เด่นนะคะ ตัวที่เด่น เดี๋ยวมีเลขบนหนาลงทุน แปด เก้า ศูนย์หนึ่งค่ะ คือสี่ตัวนี้ นะคะ เด่นแปด เอ้า อ๋อ เด่นแปด เด่นแปดกับศูนย์ ร่องหนึ่ง เอาเก้าบ่มาติ เลขที่ไม่น่าลงทุนนะคะ เลขที่ไม่น่าลงทุน เลขที่ไม่น่าลงทุน ไม่ น่า ลงทุน คือ สามสี่ สามหก สามเจ็ด สี่หก สี่เจ็ด หกเจ็ด นี่คือเลขบนหนาลงทุนนะคะ ค่ะ เจ๊แดงก็เสนอเป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงซื้อ เพิ่นก็คิดตามคำนวณสูตรหวยเนาะค่ะเนาะเอออาจารย์นั่น เพิ่นก็เข้าอาจารย์นี่เพิ่นก็เข้าก็เอามาหาตัวใส่กันว่ามีตัวใดบ้าง ที่จะ ความน่าจะมาเฮาก็มาหาตัวใส่กัน ความมักความชอบเออตรงกันเฮามักตัวนี้ละศูนย์แปดเอามาตรงกันที่ศูนย์แปดเฮาก็ จับมา หาตัวใส่อาจจะมา เนาะ เออเป็นไปได้เพิ่นเด่นศูนย์กับแปด ค่ะ เอาไม่น่าลงทุนสามสี่สามหกสามเจ็ดสี่หกสี่เจ็ดหกเจ็ดค่ะ ที่เพิ่นจับคู่กับสี่สาม แต่ว่า ในสี่ตัวนี้ เพิ่น เออเพิ่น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 ไปจับกับตัวอื่นนี่ค่ะเพิ่นบ่จับกันแต่ว่าส่วนมากเลขเพิ่นก็จับกันเนาะ เกาะกลุ่มกันอันที่เพิ่นให้บ่ถูกแต่ว่าสี่ตัวนี้ถูก นะคะ บางงวดนะนะ เอาบางงวดเพิ่นก็จับคู่ถูกหลายงวดอยู่นี่ค่ะที่เพิ่นจับคู่ถูกนะเนาะ ท่านผู้ชมโชคดีรวยๆถูกหวยไปด้วยกันค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ